Passion ในการดูซีรีส์ของเราเกิดจากการที่เราชอบดูหนังค่ะ แต่ว่าหนังมักจะดำเนินเรื่องจบไวค่ะ ทำให้ดูจบแล้วรู้สึกเคว้งคว้างค่ะ เลยหันไปดูซีรีส์แทน เพราะว่าซีรีส์ดำเนินเรื่องได้ยาวนานกว่าหนังค่ะ
ค่ะสำหรับ passion ของเรานะคะ คือการดูซีรีส์ค่ะ ในการดูซีรีส์นั้นก็จะทำให้เราสนุกแล้วก็เพลิดเพลิน แถมยังเสริมสร้างทักษะการฟังอีกด้วยนะคะ รวมถึงทำให้เรารู้ภาษาและวัฒนธรรมของประเทศนั้นด้วยค่ะ จากซีรีส์ที่ดูค่ะ
Passion ในการดูซีรีส์ค่ะ ดูเพื่อความบันเทิง และดูเพื่อความผ่อนคลาย ผลที่ได้จากการดูซีรีส์ก็จะเป็นการได้เรียนรู้ภาษาจากซีรีส์ที่เราดู และได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมประเทศนั้นๆ และได้ความสนุกสนานและความผ่อนคลาย
Passion ในการดูซีรีส์สำหรับเรานะคะ การดูซีรีส์ไม่ใช่แค่เพื่อความบันเทิง แต่ว่าจะเป็นการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆจากซีรีส์ ไม่ว่าจะเป็นภาษา วัฒนธรรม หรือว่าได้เห็นมุมมองใหม่ๆจากตัวละครเรื่องนั้นๆ จะได้แรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตเรื่องต่างๆด้วยค่ะ ซึ่งบางครั้งในการดูซีรีส์จะทำให้เราหัวเราะจนท้องแข็ง หรือว่าร้องไห้จนตาบวม นั่นคือสิ่งที่ทำให้เราหลงใหลมันค่ะ
ดูซีรีส์ไม่เพียงแต่ให้ความบันเทิงนะคะ แต่ยังให้สร้างแรงบันดาลใจและบทเรียนชีวิต ซีรีส์สามารถทำให้เราหลงใหลหรือเห็นมุมมองต่างๆ ใหม่ ๆ ในการใช้ชีวิต การเผชิญหน้ากับปัญหา หรือการเติบโตส่วนตัวซึ่งส่งผลให้เราได้รับแรงกระตุ้น ความคิดใหม่ๆในการใช้ชีวิตค่ะ
Passion ของผมคือการดูซีรีส์นะครับ การดูซีรีส์นะครับให้มากกว่าความสนุกครับ มันคือแรงบันดาลใจนะครับ แล้วก็ความหลงใหลที่เติมเต็มชีวิตนะครับ ซีรีส์บางเรื่องนะครับช่วยให้ผมได้ตั้งคำถามกับชีวิตตัวเองนะครับ แล้วก็ค้นหาความหมายของชีวิตใหม่ๆนะครับ หรือบางครั้งก็เป็นแรงผลักดันให้กับตัวผมเองนะครับ ได้ข้ามขีดจำกัดของตัวเองครับ
Passion ที่เราเลือกนะคะก็คือการดูซีรีส์ค่ะ เพราะการดูซีรีส์ช่วยให้เราคลายความเครียด แถมยังช่วยฝึกภาษา และก็มีการกระตุ้นความคิดของเราไปด้วยนะคะ
อย่างซีรีส์ที่เราชอบก็คือเรื่อง Riverdale ค่ะ เป็นซีรีส์ของทางอเมริกา มีทั้งหมด เจ็ด ซีซั่น หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ตอนค่ะ โดยเนื้อเรื่องเกี่ยวกับคดีฆาตกรรม แล้วก็สิ่งลี้ลับที่เกิดขึ้นในเมือง Riverdale ค่ะ โดยตัวละครเอกจะช่วยกันสืบหาและแก้ไขสถานการณ์ต่างๆ ให้ดีขึ้นค่ะ การดูซีรีส์เรื่องนี้นะคะทำให้เราได้เห็นความสำคัญของตัวละคร แล้วก็การแก้ไขปัญหาต่างๆค่ะ และยังได้เรียนรู้เกี่ยวกับภาษาและวัฒนธรรมของประเทศอเมริกาด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับซีรีส์ที่ชื่นชอบนะคะ ก็จะเป็นเรื่องนี้เลยค่ะ จางอกจองนะคะ จะเป็นซีรีส์ที่เล่าถึง ประวัติศาสตร์ แล้วก็อิงมาจากราชวงศ์โชซอนค่ะ เป็นซีรีส์ที่สนุกมากค่ะ แนะนำให้ไปดูเลยค่ะ
หรือเสียสิ่งมีค่าใดๆอีกเพคะจาสามหาวเกินไปแล้ว
ข้าคิดจะปลิดชีพพระราชาด้วยดาบเดียวขอรับ
เหตุใดไม่รวบรวมกำลังให้มากพอ แล้วก่อการกบฏซะเลยล่ะ
ซีรีส์เรื่องโปรดก็จะเป็นเรื่อง True Beauty นะคะ เป็นซีรีส์ที่โรแมนติก และสิ่งที่ทำให้ชอบซีรีส์เรื่องนี้ก็คือ การแต่งหน้าของนางเอกที่มีความพยายามแต่งหน้าออกมาให้สวย และเสริมความมั่นใจให้ตัวเองอีกด้วยค่ะ
완벽한 위장만이 살 길이다.
ซีรีส์ที่ชื่นชอบแนะนำอยากให้ดูนะคะ จะเป็นซีรีส์เรื่อง Startup เลยค่ะสำหรับใครที่ชอบแนวธุรกิจหรือความรักนะคะ แนะนำให้ดูเรื่องนี้เลยค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้จะเล่าเกี่ยวกับถึงตัวละครหลักที่มีความใฝ่ฝันที่ยิ่งใหญ่ อยากจะสร้างสตาร์ทอัพในวงการเทคโนโลยี แต่ว่าพบเจออุปสรรคมากมาย ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน แต่ว่าก็ไม่เคยยอมแพ้ค่ะ ต่อสู้เพื่อความฝันจนสำเร็จ ซึ่งเรื่องนี้นะคะจะมีการได้แรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตด้วย เพราะว่าจะเป็นการเผชิญหน้ากับความล้มเหลว ดูแล้วจะได้ทั้งความสนุกอบอุ่น และได้แรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตด้วยค่ะ
ส่วนซีรีส์เรื่องโปรดของหนูนะคะ ซีรีส์เรื่องโปรดของหนูคือ Breaking Bad ค่ะ สอนให้รู้เอ่อการใช้ชีวิต สอนให้รู้ถึงความซับซ้อนของการตัดสินใจค่ะ และการเปลี่ยนแปลงตัวตนค่ะ แล้วก็มีอีกเรื่องนึงค่ะ คือเรื่องเฟนค่ะ สอนให้รู้ถึงรู้ถึงความสำคัญของมิตรภาพ และการยืนเคียงข้างกันในเวลาที่ยากลำบากค่ะ ทั้งสองเอ่อช่วยเรื่องสร้างแรงบันดาลใจและมุมมองใหม่ๆในชีวิตค่ะ ขอบคุณค่ะ
ซีรีส์ที่ผมชอบนะครับก็คือ Itaewon Class ครับ Itaewon Class นะครับคือซีรีส์ที่เกี่ยวกับการที่พระเอกนะครับได้ทำธุรกิจแล้วก็ล้างแค้นให้กับคนในครอบครัวได้ครับ คือเป็นธุรกิจปิดเปลี่ยนแค้นนะครับ คือมีความแค้นกันมานานแล้วก็ได้ทำธุรกิจแข่งกันด้านเดียวกันเพื่อที่จะล้มอีกฝ่ายหนึ่งครับ ไปดูได้เลยครับ
กึนซูบอกว่าแกน่ะแข็งแกร่ง ฉันก็เลยจะใช้โอกาสนี้ สั่งสอนให้ลูกฉันได้รู้ว่า ความแข็งแกร่งที่แท้จริงเป็นยังไง
อยากอวดว่าแข็งแกร่งแค่ไหน ก็เลยซื้อตึกสินะครับ
ซีรีส์เรื่องโปรดของเราก็คือคาเฟ่มีน้ำดังค่ะ เป็นซีรีส์เกาหลีแนวสืบสวน comedy ค่ะ ที่เป็นเรื่องโปรดของเรานะคะ ก็เพราะว่าตัวซีรีส์มีความผ่อนคลายไม่เครียดค่ะ แล้วก็มีการสอดแทรกความคิดเห็นเข้าไปด้วยสำหรับใครที่ชอบซีรีส์แนวสืบสวนแต่ไม่อยากให้ตึงเครียดเกินไปก็อยากแนะนำเรื่องนี้ให้ไปดูกันนะคะ
나 용해동 명물 박수무당 남도산 카페를 할 거야. 카페 미남당.
삼 년 전 증거 조작 혐의로 실형 받았잖아요. 신을 교도소에서 받으셨나?
도사님, 어떡하면 좋아요?
내가 직접 움직일 테니까 넌 시키는 대로 해.